ได้ไหมหนุนได้ไหมหนุนได้ไหมหนุน ดูหลังคารั่วไปก่อน ปฏิบขาออกปฏิบ หนึ่งที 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 สูงไปหนุนสูงมันสูง มันสูงนู้น ยังหูด่างอยู่โอ้อันนู้น ไม่ผ่านเลยอ่ะนุ่นนี่ สูงไปเอาขึ้นสูงแห่งผุดนุ่นเอ้ย ต่ำลงน้อย น้ำมันก็ยังมีอยู่ขมับ เอินไว้ยัง ออกน้อยๆออกน้อยๆเปียก <coughs> เปียกอยู่ <coughs> คนทิพย์มาเป็นตัวรอด โอ้นักเรียนไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนแล้วขนุนเดี๋ยวมาเด้อ ไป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 ยาวไปยาวไป พี่ใหญ่แม่วาดหายนะคะนี่ หายตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ นี่แยกทางกันไปคนละฝั่งกับบ้านอ๋อบ้านใหญ่ ทุกวันเลย นี่ก็เนินทรายนะคะ ช้างไหนช้างไหน ป่า ช้างกันได้ช้าง ตาย เชือกเดียวกันเองนะดูสองเชือกเลยนี่ งัดเข้า โอ้อยู่นี่นี่เอง ว่าช้างหลุดช้างหลุดเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วย้ายที่แล้วย้ายที่ฝนตกทุกวัน พื้นที่แฉะ มีทรายก็แฉะแถมอะไรนะอยู่กับที่หลายวันแล้ว ผูกอยู่ที่เดิมหลายวันแล้วเปลี่ยนที่ผูกบ้าง โอ้หิวข้าวจังเลย ข้าวก็ได้ โอ้ย อยู่ข้างนอกดีกว่าตอนเย็นค่อยเข้าบ้าน นี่นักเรียนไปโรงเรียนนะคะวันนี้นักเรียนทุกไปโรงเรียน โอ้เห็นหัว เออ โอ้ อีกก้อนหนึ่ง เออ นาน เออ นาน อีกก้อนหนึ่งหมดแล้ววะท่านี้เออ เส้นทาง เฮาหยุดพักกันส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ โอ้น้ำเยอะแล้วน้ำเยอะแล้ว ยามแลงข่อยสิได้ขี่ช้างกลับบ้านเลยยามแลงนี่ เบิ่งเด้อยามแลงข่อยสิขี่ช้างข่อยสิให้พ่อใหญ่ออดถือไม้กันสั่นบัดนี้ <sighs> โอ้ นอนก็ไม่หลับกินข้าวก็ไม่อร่อย กินข้าวก็ไม่แซ่บเลย หมาเห่าหมาหอนทั้งคืน น้ำเต็มแล้วมาผู้ใดสิลงทุนเลี้ยงปลาน้ำข่อยเนี่ยนี่ ลงทุนเลี้ยงปลาเลี้ยงทุนเลี้ยงปลา เลี้ยงปลานิล3 เดือนได้กินละ ลงทุน ใครจะลงทุนบ้างเนี่ย มันจะหายหมดแล้วนี่ตรงที่ยืนนี่ มันบินไปทีละน้อยทีละน้อย เขาก็จะผูกไม่ได้แล้วทีนี้เขากั้นหมดแล้ว วายลูกไป โอ้ เล่นน้ำให้ดูหน่อยว่าเด้ย เต็มที่เลยวันนี้ จะไปกินหญ้าตอนเย็นที่บ้าน ทางนู้นน่าจะผูกได้นะทางนี้ แต่ก็อย่างว่าเลยเอาหญ้าให้ช้างยาก มันเข้าไม่ถึง ทุเรียนข้าวหอมหอมเต็มบ้านแล้วทุเรียน ตูดแตก ให้ตูดมันแตกเขาไม่เขียนว่า ถ้าทุเรียนตูดแตกมันจะอร่อย ต้องมีคำว่าทุเรียนด้วย มันไม่เละ มันไม่เป็นปลาร้า เขียนกับเขียนให้ถือแน่ข้าวหอมเอ้ย ยังไม่จบนะเรื่องทุเรียนเนี่ย ทำให้งงไปตั้งนาน งงอยู่คนเดียว ไม่ใช่อะไรหรอก ทดสอบว่า FC จะฟังไหม เอาลงสิพ่อใหญ่ วาดบรรเลงแล้ววาดเล่นดินแล้ว มันสิบ่มีมองยืนจังสีเองดิมันเอาดินลงดิ เอาตักเท้าตัก เอาแล้วแม่วาด จัดการแล้วบรรเลงแล้ว โอ้ ไม่นั่งแล้วตอนเย็นไม่เอาแล้วเปื้อน พี่ใหญ่ไม่เล่นนะพี่ใหญ่ วาดเอ้ยเอาไว้ที่ยืนด้วยเด้อ ไหวมาอีหยังนี่พ่อใหญ่ อ้าวสบายสบายเลยวันนี้ อากาศก็ไม่ร้อน เล่นแล้วพี่ใหญ่นะแต่ว่าสิบ่มีมองยืดแล้วบัดนี้พากันเจาะดินคักพูดเนาะ ไปแล้วหาข้าวรับประทานอาหารแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจ
Well, I think
วันนี้วันพระนะเนี่ยวันนี้วันพระเล็ก ดูแม่ว่าสิ มันไม่ร้อนอากาศมันไม่ร้อน บ่ลงดอกอากาศมันบ่ร้อน มันไล่ช้างลงน้ำมันหนาว พระชั้นเพลแล้วทางนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย โอ้ ว้า
เอาล้างเก็บลงไหม เก็บลง
นอนอะไรอย่างนั้นพี่ใหญ่ฮะ เออ
เก็บดิ
เออ
เก็บ
อยู่ซะอยู่ซะไอ้ว่าจึงแต่งอยู่ซะ
เก็บลงดิ
ลุกขึ้นลุกขึ้นแม่ว่าจะทับ
เออ
แม่ว่าเตรียมตัวแม่ว่าเตรียมตัว ครับ เออ
ตาม
เออไปแล้ว
ตามกูสู้บน
แม่ว่า จะงามเนาะ ขึ้น เอางวงเอางาช่วยพยุงขึ้น
ตามกู ตามกูสดเลย
ขึ้น
ตามกูสู้บนสด บนสดบน สู้บนสด ตามกูสู้บนสด ตามมาตามมา ตามสด ตามบนบน สู้บนสดบนสู้บนบน บนบนตามบน
วาดถูแล้วไม่วาดถูแล้ว
สู้ บนสู้ตามบนสดบน สดบนสู้บน
เบาๆเด้อวาดเด้อมันสิหักใส่หัวเด้อ
มาไปดู มามา มามามาทำไม เออ อยู่วัดไปวัด ไปตับนี่ไหม เออมาทำไม
เออ ไปแล้วไปกินข้าวแล้ว โอ้โห เออ เดี๋ยวยำแรงมาฮับเด้อ เอ้ย
ง่ายไป